นี่นะคะ วันนี้เราจะมาปลูก กะหล่ำปีนะคะ นี่ซื้อเม็ดกะหล่ำปีมา นี่ก็จะเตรียม มีดินนะคะ มีขี้ไก่เนาะใส่ขี้ไก่ใส่ดิน
ไก่ อี เอ็ม
อืม
เออ
เดี๋ยวจะ
ไอ้ไก่นะ
เดี๋ยวจะใส่แมวไปอีกตัวหนึ่ง
น้ำมักไทยเลย
อืม นี่ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเนาะ
น้ำหมัก
ที่ปลูกแล้วนะ ได้กี่กี่วันกี่เดือนนี่
อันนี้ประมาณเจ็ดวัน
นี่นะดีพ่อนี่นะ
อ่าเออถึงประมาณเจ็ดวัน
นี่นะ
เจ็ดวัน
อืม นี่เป็น กะหล่ำปีนะกะหล่ำปีนี่เจ็ดวันเลยก็ เจ็ดวัน ก็ก็ก็แตกดอกแกะแตกใบแล้วนะ
ขนาดบ้านเนี่ยไอ้นั่นโกหาอันนั้นได้ อันนั้นได้อันนั้นได้เดือน
เดี๋ยวก่อน นี่นี่ได้เจ็ดวันนะคะ หลังจากเตรียมดินแล้วนะ เราก็เอาเมล็ดเมล็ดเนี่ยลงนะ นี่พอเจ็ดวันมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหนึ่งเดือนมันจะใหญ่เท่าไหร่นะคะ เนาะ อันนี้คือเตรียมดินไว้จะปลูกใหม่ นะคะ จะลงเมล็ดใหม่นะคะ กระถางหนึ่งก็จะใส่เม็ดหนึ่งเนาะ
อ่าไม่
กระถางหนึ่งก็จะใส่เม็ดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดู ว่าปลูกได้หนึ่งเดือนแล้วมันจะโตยังไงนะ
เป็นหัว
อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะ นี่เริ่มห่อแล้ว แต่ก็ยังไม่ห่อ ที่จริงอ่ะมันต้องห่อแล้วเนาะ
นี่
อืม อันนี้อย่างว่านอย่างเนี้ย
อันหนึ่งอันนี้ผักกาดขม
อืม นี่ต้นกะหล่ำปีประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ กว่าจะมาเป็นกะหล่ำปีมันก็ต้องมีน้ำจ้ะก็น้ำหมักแหละ
น้ำมักน้ำมักพวก
เดี๋ยวเราไปดูน้ำหมักนะคะ ที่
ใช่ปะ
เอามาลด ไม่มีสารพิษเนาะ อันนี้คือน้ำหมักมักจากเศษอาหารแหละ
น้ำหมัก ใช้ บอมีขี้ไก่ อีเอ็มกามตาล
เอ็มคืออย่าง
เนี่ยเนี่ยไทยไทยเขาเนี่ย เนี่ยคือน้ำหมักเขา
อันนี้คือส่วนผสมเอง
อ่าเนี่ยส่วนผสม อีเอ็มให้ไทยให้ คือน้ำส่วนผสมมันเนี่ยส่วนผสม
อันนี้คือส่วนผสมเขาไม่ขายกะ
นี่ขายกับซื้อ
อ๋อ นี่ส่วนผสมเขาเทใส่จะได้อะ
เฮ้ใส่อาจารย์เขาว่า
อ๋อ แล้วก็ใส่ไก่
ไก่และน้ำ
บ่มีผักกะ
มันมีพัก
ถึงว่า
พักแหมย่าง
ถึงว่ามันอย่างว่าเหม็นนะเจ๊ คืออย่าง
อันนี้แกไอ้หนูที่มัน ใส่น้ำของนี่ สูตรเขาห้องว่า น้ำหมักเร่งเร่งดอกและเร่งผล
อืม
หมักเร่งดอกเร่งผล
นี่นะคะก็จะมาเป็นกะหล่ำปีได้เนาะ อันนี้ก็คือ ของชาวบ้านชาวบ้านนะคะทำเนาะ ปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ